คลิปหนึ่งครับเป็นการวิ่งครับของเรือนะครับ ทรงน้ำก็จะประมาณนี้ ครับ
เหมือน
ข้อดีคือเรือลำนี้ฟันขึ้นได้เงียบมากครับไม่มีเสียงนะครับน้ำกระชอกเลยนะครับ ค่อนข้างจะ วิ่งน้ำได้ดีนะครับ หันด้านข้างดูหน่อยครับ ก็เป็นขนาด13 ฟุต13 ฟุตเต็มเนาะ13 ฟุตเต็มนะครับเป็นเรือของนวิทย์นะครับวิทย์ฟิชชิ่งโบ๊ทนะครับ นี่เป็นเรือต้นแบบนะครับ
อันนี้มุมแคบได้
เลี้ยวแบบมุมแคบนะครับไม่มีโครงนะครับ
แคบได้
เรือค่อนข้างจะยืนน้ำดีนะครับ ดีเลยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะเป็นการ test แบบเกาะเครื่องอีกสักทีนึงนะครับเดี๋ยวจะได้ดูกันนะครับในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวขอตอนนี้มายืนน้ำค่อนข้างเป็นที่พอใจนะครับเดี๋ยวลองปูพื้นทำกล่องใส่คันเบ็ดใส่เหยื่อเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็จะอาจจะเป็น ลองเครื่องนะครับ อันนี้ลองคร่าวๆก่อนประมาณนี้
แล้วก็เดี๋ยวพี่จะเทสนี่ด้วย ลองเปิดน้ำเข้า
ส่งเรือก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอดูตอน เขาเสร็จอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เดี๋ยวพี่จะสูบน้ำเข้า
ลองเปิดน้ำเข้าด้วย
อันนี้เข้าก่อน
โอเคครับผมขอบคุณครับ